เราเป็นชาวพุทธต้องให้ความสำคัญกับวันพระนี่นะจ๊ะ เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา แล้วก็เพื่อไปช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อีกทั้งเป็นต้นบุญต้นแบบ ให้กับ ลูกหลาน ผู้มีบุญ ทั้งหลายทั่วโลกด้วย นี่เลยจ้ะ เราก็ ไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ ไปบำเพ็ญบุญกันนะจ๊ะเตรียมไทยธรรมอร่อยๆนี่ เมืองบันดอยมีอึ่ง อืม อืม เราจะมีอะไรก็ เออเนาะแล้วก็เลือกเลือกเอา นี่อร่อยๆนะ ไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญอะไรเป็นทางมาแห่งบุญของเรา เราก็เก็บบุญให้หมดเลยอย่าให้ตกบุญเลย ตั้งแต่หน้ากำแพงวัดเข้าไปเรื่อยเลย กระทั่งถึง บุญยสถานลานวัดไปปัดกวาด ลานวัดให้สะอาดเพราะว่า วัดเป็นที่ประดิษฐาน ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพุทธปฏิมากร เป็นตัวแทน มีพระธรรมคำสอนปฏิสถานกับพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มีพระสงฆ์ตรงนั้นนะจ๊ะ และสิ่งอะไรที่ มันไม่เหมาะสมอย่าเอาเข้าไปเพราะว่าที่วัดจะเป็นศูนย์รวมใจ ของเราชาวพุทธทั้งหมดนะจ๊ะโดยเฉพาะตั้งตรงไหนก็เป็นศูนย์รวมใจของชุมชนที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นอย่าเอาการละเล่นกันไว้นะ พวก วิกให้ไปเปิดข้างนอก เพราะนั่นวัด นี่นะจ๊ะเออ วิกออกนอกวัด บ่อนบาร์เบียร์เลงแต่งเอาออกไปให้หมด ไม่ถูกนะจ๊ะ ให้เป็นที่สงบ เราเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ จิตใจสงบไปด้วย เพราะว่าจะลืมว่าเรามีชีวิตเป็นคฤหัสถ์นี่ มันมี เรื่อง ที่ทำให้เหมือนผงเข้าตาอยู่เรื่อยๆ เคืองตาเคืองใจ มีปัญหาและแรงกดดันของชีวิตรอบด้าน มันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่ควรจะเป็นที่พึ่งพิง ใจของเราได้ ก็คือที่วัดที่ตรงนี้นี่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆ